สวัสดี เราชื่อแม็ก และนี่คือรูปเราเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว หน้าอ้อๆใช่ไหมล่ะ และนี่คือเราในปัจจุบัน บอกได้คำเดียวว่าไม่น่าโตขึ้นมาเลย อ่ะ ล้อเล่น จริงๆแล้วนี่คือรูปปัจจุบันของเรา เกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาชีวิตเราก็ได้สัมผัสประสบการณ์อะไรมากมาย การได้รับใช้ชาติ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีก็มีโอกาสได้รับทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตเลย หลังจากเรียนจบก็ได้กลับมาประเทศไทย และได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับบริษัทขนส่ง เรามีโอกาสได้สัมผัสและเรียนรู้อะไรมากมายในบริษัทแห่งนี้ ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาบอกว่าเราจะทำคลิปสอนนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ